สวัสดีจ้า พบกับแม่น้องเกดเรียนนะจ้า วันนี้แม่น้องเกดกับพาขึ้นภูอีกแล้วจ้าเนาะมาหาเลาะเบิ่งเห็ดคือเก่านะจ้า สวัสดี เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะจ้า ที่เข้ามารับชมช่องแม่น้องเกด มื้อนี้นะจ้าเนาะ ไปจ้าไปหา รุ่นเบิ่งเห็ดนะแม่น้องเกดนะจ้าเนาะว่าเฮาสิหมานเด้สิได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะจ้าเนาะ ตอนนี้แม่น้องเกดก็เห็นเห็ดหน้าแลดอกใหญ่ๆแล้วจ้า เก็บน้ำกันเลยจ้า พี่น้องสองดอกจ้า จ้ามาเบิ่งดอกนี้จ้าพี่น้องเห็นว่าจ้า เอ๊ะหน้าแลยังสมาดอกใหญ่แต่จ้า สามดอกแล้วนะจ้าหมู่นี่ เก็บน้ำกันเลยจ้า อืม เมื่อคืนนี่ฝนตกนะจ้า เห็ดอาจจะเปื้อนเนี่ยนะจ้าเนาะ ฝนตกฝนตก จ้าเบิ่งดอกนี้จ้าสมันใหญ่คักใหญ่เนี่ยแต่อุ้ยพี่น้อง มาเลยพี่สังสมงามคักงามแน่นะจ้า ครับ จ้าเดี๋ยวแม่น้องเกดตัดขาเห็ดก็จ้า จ้ามาตัดตีนเห็ดน้ำกันแล้วจ้า แม่น้องเกดก็บ่ได้เอาแปรงมานะจ้าแม่เนี่ย ตอนขึ้นมาแม่น้องเกดก็ได้เก็บมาหลายดอกเลยนะจ้าก็บ่ได้ถ่ายนะจ้าเนาะ เกดยังบ่ได้เปิดคลิปนะจ้า เพราะว่าต้องดัน ต้องไอ้ดันหม้อขึ้นมานะจ้าเนาะดันหม้อขึ้นมาเก็บที่พักเทิงพี่จ้า ทางผ่านมาแม่น้องเกดเก็บเอาเห็น เลยยังบ่ได้เปิดคลิปนะจ้า จ้า โอ้เห็ดมื้อนี้นะเปื้อนนะจ้าแต่ดอกก็ยังแข็งๆอยู่จ้าเพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกนะจ้าเนาะ หากันต่อจ้า หาแหล่งามๆจ้า แต่ดอกใหญ่ๆนะจ้าเนาะ เห็ดหน้าแหล่หมู่ใหญ่ๆเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งนำกันเลยจ้าหนึ่ง สอง นี่จ้านี่สองดอก นี่ก็อีกสองดอกแล้วจ้า จ้าเป็นเทิงอีกเนาะ เห็นไหมจ้ะพี่น้องเนี่ยใต้ตองอีกนะจ้า อุ้ยนี่จ้า ขึ้นไปทางเทิงอีกแล้วจ้าเนาะ เห็นไหม เก็บนำกันเลยจ้า สิบกว่าดอกแล้วจ้าหมู่นี่ เก็บสองดอกนี้ก่อนจ้า มันจะว่านี่แหละพอดีนะจ้ะเนาะ เมื่อคืนเรามาถือฝนอีกเราจะโคบจักหน่อยละจ้า แต่ก็ใส่ได้อยู่จ้ะนะ ดอกนี้เบาเลยจ้ะ ใส่กระตะกร้าก่อนนะจ๊ะเนาะ ใส่ตะกร้าก่อน เก็บกันต่อทางนี้จ้า ดอกใหญ่ๆเลยจ้ะเนาะ สองดอกนี้จ้า ถือฝนโอ้ยโหบมาจ้ะถ้าเป็นฝนมาตกใส่เสียวได้อยู่ นี่ก็ที่ได้ดอกเดียวนะจ้ะ ดอกนึงก็เอา เสียดายนะจ้ะพี่น้อง มีแต่ดอกใหญ่ๆจ้ะหักถือฝนเลย อยากอ่อนนะจ้ะเนาะดอกอ่อนก็เลยเบเอานะจ้ะ เบิ่งดอกนี้จ้ะพี่น้องดอกใหญ่ๆนะจ้ะ เอาได้บ่เนาะ จะว่าสิได้อยู่จ้ะดอกนี้ โอ้ยยังแข็งอยู่จ้ะ เบิ่งเบิ่งแล้วจ้ะดอก <laughs> มีดอกเดียวจ้ะมึงเนี่ย มาเลยจ้า กระตากันเลย ดอกงามๆจ้า เก็บมันมาจ้า ดอกงามๆจ้า พบกันในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะจ๊ะเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้าจ้า พิกัดมื้อนี้แม่น้องเกดกับมาผู้น้อยนะจ้า ผู้น้อยบ้านหนองเอียนดงนี่จ้ะเนาะ เห็ดก็ห่างๆแล้วจ้าเพราะว่ามันเป็นดอกเถาแล้วนะจ๊ะเนาะ ดอกนุ่มๆบ่ใครเห็นจ้า ส่วนมากจะเป็นดอกที่โรยเรียกโรยแล้วเนาะ เพราะว่าฝนก็ตกใส่น้ำจ้า จ้าไปหารุ่นไปหากันต่อจ้า เฮาสิได้ส่ำใดนะจ๊ะเนาะมื้อนี้ ไปเลยจ้า เก็บเห็ดถ่านจ้าพี่น้อง ถ่านสองดอกจ้า ถ่านใหญ่นะจ๊ะ ได้บ่เนาะพี่น้องดอก บ่ได้จ้ะ เอาดอกนี้อีกจ้า ทางนี้ทางนี้เลย หน้าแหล่ดอกนึงจ้า ดอกใหญ่ๆเลยจ้า สามดอกจ้ามึงเลย จ้า สี่ดอกนึงนะจ้า เห็ดน้ำหมากใหญ่บ้างจ้ะนี่ บ่แม่นเห็ดกอนะจ้ะเนาะเห็ดกอดอกมันสิ หนาๆนะจ้ะนี่เห็ดน้ำหมากใหญ่จ้ะ อืมดอกจูมข้างในนี่จ้ะดอกนึง ดอกจูมดอกจูม จ้าสี่ดอกแล้วจ้า หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอก หกดอกทั้งคุณจ้ะพี่น้อง หมู่ใหญ่ๆเลยจ้า มาเก็บนำกันเลยจ้า เก็บทางนี้ก่อนจ้า เห็ดตีนต่ำจ้า จ้าดอกหนึ่ง สำหรับมื้อนี้นั่นแม่น้องเกดก็สิขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะจ้าเนาะแม่น้องเกดสิเฮ็ด อี พี สองต่อเนาะจ้าแล้วแม่น้องเกดสิหาอีกให้เต็มกระตาเนาะจ้าเนาะมันก็สิยาวไปเนาะจ้าเนาะแม่น้องเกดเฮ็ดเป็นภาคสองเนาะจ้า สำหรับมื้อนี้เห็ดมื้อนี้เฮาก็สิเป็นเห็ดหน้านวลเนาะจ้าเนาะ นี่นะเห็ดหน้านวลนะจ้าบ่แม่นเห็ดหน้าแหล่นะจ้า เห็ดหน้านวลหลายหน้าแหล่ก็มีอยู่จ้าแต่บ่ค่อยหลายนะจ้าเนาะ แล้วก็สิเป็นเห็ด น้ำหมากนะจ้า เห็ดน้ำหมากแดงเห็ดเขาเอิ้นเห็ดหยังจ้าเห็ดก่อแดงนั่นน่ะเห็ดก่อแดงบางนะจ้าเกิดเป็นหมู่เป็นหมู่นะจ้า จ้าถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับแม่น้องเกดด้วยนะจ้า สำหรับวันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะจ้าสวัสดีจ้า ต่อกัน อี พี สองเลยนะจ้า